สวัสดีครับเพื่อนๆครับพาเพื่อนๆมาเตรียม แปลงนะกระถางเนาะกระถางแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่กระถางที่เป็นรูปปั้นนะอันนี้เป็นท่อฮะ นี้ท่อเนี่ยผมก็จะมีพื้น นะฮะมีฝาท่อด้านล่างปิดด้วยนะแต่ว่าผมก็จะลอง เอาก้อนหินรองไว้ยกขึ้นมานิดหนึ่งนะเพื่อที่จะให้น้ำมันระบายออกด้านข้างได้ นะ ผมเอาขุยมะพร้าวมาใส่ นะ มาเรียงด้านด้านล่างไว้นะครับ อันนี้ผมจะเตรียมไว้สำหรับปลูก กุ้ยช่ายนะฮะเตรียมไว้ปลูกกุ้ยช่ายผมก็จะเตรียมเป็นแถวเป็นแนวเลยนะฮะ ก็เอาสิ่งที่เหลือเหลือเหลือใช้เนาะ อะไรก็แล้วแต่จะเป็นกระบะเอยเป็นกระถางเอยเป็นอะไรเอยนะอันนั้นก็เป็นกระมังแตก นะเราก็ทำการปะผุให้เรียบร้อย นะอันนี้ผมเตรียมเรียบร้อยปุ๊บ ผมก็จะ เอาดินเพาะปลูกมาใส่เนาะ เราก็จะเทลง นี่ฮะ คือคือกุ้ยช่ายเนี่ย กุ้ยช่ายเป็นพืชที่ จะขึ้นตรงใช่ไหม ทีนี้เราก็จะใส่ดินไม่เยอะหรอกประมาณแค่นี้แหละ อันนี้เราก็จะใส่ประมาณสัก สี่กระบะเนาะเดี๋ยวผมเอาดินมาใส่ ก็จะเท ด้านข้าง นะฮะ แล้วก็เทตรงนี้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 แล้วก็เกลี่ยเข้ากันก็พอดีเลย อ่ะสี่กระบะ แล้วก็เกลี่ยเลยครับ นี่ เกลี่ยเข้ากันก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะ เราก็รดน้ำเลย นะเราก็รดน้ำเลย อ่ารดน้ำเสร็จแล้วเราก็ เอา กุ้ยช่ายมาปลูกนะ เอากุ้ยช่ายมาปลูกเสร็จแล้วถ้าหากว่าเราต้องการ ทำเป็นกุ้ยช่ายขาวนะฮะ ถ้าเราต้องการทำเป็นกุ้ยช่ายขาวเราจะต้องไม่ให้เขาโดนแดดเราจะต้องหา ผ้าสีดำมาปิด เรารดน้ำเสร็จแล้วเอาผ้าสีดำมาปิดเลย นะฮะ เวลาผ้าสีดำปิดปุ๊บเนี่ย กุ้ยช่ายมันก็จะสูงสูงขึ้นมาเมื่อไม่โดนแดดมันก็จะกลายเป็นสีขาว นะฮะเมื่อต้องการที่เราได้เวลาปุ๊บเราก็เปิดเปิดปุ๊บมันก็จะได้เลย นะความสูงแล้วแต่เลยที่เป็นกุ้ยช่ายขาวนะ อันนั้นก็เป็นวิธีการทำกุ้ยช่ายขาวเนาะแต่ว่าเราก็ทำเป็นกุ้ยช่ายธรรมดาก่อนฮะเนี่ย นะเป็นกุ้ยช่ายธรรมดา อ่ะเป็นสีเขียวนี่แหละนะเป็นสีเขียวนี่แหละ อันนี้ถ้าหากว่าเราต้องการเพิ่มมูลค่าเนาะเพิ่มมูลค่าเราก็หา ทำเป็นโดมปิดไปเลยนะทำเป็นโดมเอาพลาสติกสีดำนะ ปิดให้มิดชิดนะแล้วเขาก็ เวลาเขาเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสูงเรากะระยะประมาณสัก หนึ่งเดือนเนาะหนึ่งเดือนเราจะตัดเนี้ย หรือสิบห้าวันเราตัด นะเราก็ใส่ปุ๋ยนะ นะเราก็ใส่ปลูกปุ๊บเราใส่ปุ๋ยเลยนะใส่ปุ๋ย นะเป็นปุ๋ยขี้ไก่ก็ได้หรือถ้าหากที่เขาทำขายกันเขาจะปุ๋ยเป็นปุ๋ยเร่งเร่งเร่งต้นเร่งใบเนาะ นะสูตรเสมอสิบห้า สิบห้าหรือสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ก็ได้นะ นะผสมดินแล้วก็ปลูกนะปลูกปุ๊บแล้วก็ กำหนดเลยฮะสิบห้าวันหรือว่าสิบวัน นะความสูงสักหนึ่งฟุตอย่างเงี้ยนะฮะ ปิดให้เรียบร้อย นะสิบวันสิบห้าวันเราเปิดปุ๊บก็จะได้ความความสูงเท่านั้นเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเตรียมนะฮะเตรียมแปลง ที่จะปลูกกุ้ยช่ายนะนะครับผม ฝากเพื่อนๆแค่นี้ครับสวัสดีครับ